จะสะอาดนะครับผม เสร็จแล้วก็เทน้ำทิ้งเลยครับ นะครับ แล้วก็เทฟองทิ้ง อย่าลืมทำมันดูนะครับ อ่ะนะครับ ต่อไป นะครับ เราก็คิดว่าเทน้ำมาแล้ว แล้วเราก็ ใส่น้ำนะครับ อ่าเดี๋ยวขอล้างมือก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ห้ามไม่ให้มีฟองเยอะอย่างนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ ผิดนะครับทุกคน สำหรับใส่น้ำต้องประมาณครึ่งถังเท่านั้นนะครับ ใช้แค่น้ำเปล่าๆเวลาในต่อไปนะครับ ต่อไป อ่า น้ำก็จะเป็นแค่นี้นะครับ ต่อไปก็ ล้างน้ำครับผม